สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาพาชมนะครับวิธีการผลิตเทมโพลีนน้ำหรือสปริงบอร์ดน้ำนั่นเองนะครับตัวนี้ผลิตส่งลูกค้าสวนน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมขั้นตอนการตัดผ้านะครับการวัดขนาดนะครับไปชมกันเลยครับ นี่นะน้องๆช่างก็กำลังนะครับตัดผ้าและคำนวณแบบก่อนนะครับคร่าวๆก่อนนะฮะ นี่นะ นี่กำลังวัดตัดนะครับเพื่อที่จะทำตำแหน่งในการประกอบงานนะครับก็จะใช้เครื่องจักรตัวนี้นะครับในการผลิตนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับนี่นะครับ ส่วนยี่ห้ออะไรนั้นผมไม่ทราบนะครับตัวนี้มันเป็นสินค้าที่มาจากประเทศจีนครับ แล้วก็ซื้อทอดๆกันมานะฮะ ตัวนี้นะ ก็เป็นเครื่องจักรที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับวันนี้ก็จะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการตัดผ้านะครับขั้นตอนการตัดผ้า แล้วก็เดี๋ยวมาพาชมน้องๆอีกท่านหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นการคำนวณเขาเรียกว่า จุดยึดจุดหูดึงนะครับตัวนี้นะครับ เวลาตัดเสร็จแล้วนะครับก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เราเอาไว้ที่เราไว้ปีนขึ้นนะครับอุปกรณ์ของเครื่องเล่นสวนน้ำวิธีการที่ก็จะใช้กาวนะครับในการ ติดประกบเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูน้องช่างอีกท่านหนึ่งนะครับกำลังตัด ซับในครับนี่เลย น้องช่างนะครับ อันนี้เป็นการวัดตัดซับในนะครับเพื่อที่จะดึงรั้งให้มันได้ทรงตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับนี่นะ วันนี้ก็ผลิตอีกหลายชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะฮะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเพราะว่าติดงานค่อนข้างเยอะนะครับนี่ก็กลับมาแล้วนะครับมาทำให้เพื่อนๆนะครับได้ชมกันทาง YouTube นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ นี่เลยครับฝากคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปกันด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับใคร มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนะฮะติดกาวนะครับหรือกาวเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเกี่ยวกับพวกเรือยางอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับคลิปของผมก็จะพา ชมในหลายๆมุมหลายๆด้านนะครับเพราะเราก็ทั้งกินทั้งเที่ยวแล้วครับ มีอะไรก็ดีๆก็เดี๋ยวจะนำมาเสนอพี่ๆเพื่อนทาง YouTube เรื่อยๆนะครับ ครับอันนี้ก็เข้ามาสู่ขั้นตอนของการตัดผ้าขอบนะครับเพื่อที่จะไปทำเป็นตัวยึดของ ผ้ากระโดดเทมโพลีนนะครับนี่ก็จะขีดเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับตัดขีดเป็นเส้นตรงๆไว้นะครับตัวนี้มีระยะอยู่ที่20 เซนนะครับ ตัวนี้เอาไปทำเป็นผ้าที่เอาไว้ยึดผ้ากระโดดเทมโพลีนนะครับ นี่น้องๆก็พากันตัดอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู เครื่องซินนะครับตอนนี้ก็เปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นะครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการซินติดกันนะครับหรือเชื่อมผ้าให้ติดกันนะครับด้วยเครื่องจักรนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะฮะ นี่ก็ใช้เครื่องเป่าเข้าไปนะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะครับ ตัวนี้ใช้ความร้อนในการเชื่อมนะครับเพราะฉะนั้นมันจะติดมากกว่ากาวนะครับ นี่เป็นเครื่องจักรเดี๋ยวน้องๆช่างดึงให้ดูหน่อยว่ามันติดแน่นแค่ไหน เนี่ยฮะดูฮะเห็นไหมครับเห็นใยขาวๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะติดแน่นมากเลยนะครับเนี่ยครับ ดูเห็นไหมฮะ อย่างนี้ทนแน่นอนครับแต่ถ้าเราดึงยังไงก็ขาดครับทุกอย่างนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นการเชื่อมผ้าที่ติดแน่นนะฮะ นี่คือการเทสก่อนขึ้นงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นงานจริงแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็สู่ขั้นตอนของการเชื่อมผ้านะครับ ก็ใช้คนอยู่2คนนะครับบางทีก็คนเยอะหน่อย3คนถึง4คนเพื่อช่วย เบาภาระนะครับเพราะว่าผ้าตัวนี้เป็นความหนาอยู่ที่ 0.9 นะครับ ค่อนข้างที่จะหนานะครับเป็นชนิดที่ใช้กับทางทะเลนะครับพวกบานาน่าโบ๊ทนะครับพวกโซฟาที่เราเล่นกันทำท้องทะเลนะฮะ ตอนนี้เขาผลิตด้วยเครื่อง ผลิตแบบสมัยใหม่นะครับก็ยังไม่ใช้กาวกันอีกแล้วนะฮะก็ยังมีบ้างที่โรงงาน แต่ละโรงงานก็ยังมีการใช้กาวอยู่นะครับแต่ตัวนี้คือ มันจะทนทานมากกว่ากาวนะครับแล้วก็ทำงานได้เร็วกว่ากาวนะฮะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโรงงานเรานะครับก็เลยผลิตได้ราคาที่ค่อนข้างถูกกว่าที่อื่นนะฮะ เพราะว่ามัน save นะครับมัน save เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องกาววัสดุ หลายๆอย่างนะแต่ถามว่าต้องใช้กาวอยู่ไหมก็ยังใช้อยู่ในการยึดติดหูนะครับ นี่นะอันนี้ก็เครื่องจักรก็วิ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวผมมาดูข้างหลัง เนี่ยเห็นไหมครับ ผ้าจะติดกันเป็นแผ่นแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ เหนียวนะครับทนทาน เดี๋ยวผมจะพาชมเรื่อยๆนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราสู่ขั้นตอนของการซีลครับก็จะแบ่งแผนกกันไปนะครับนี่นะฮะ เราทำกันแบบบ้านๆนะครับไม่ใช่เป็นโรงงานอะไรนะครับทำเป็นแบบบ้านๆนะครับ มีตัวไหนก็ทำตัวนั้นครับ นี่พามาชมเรื่อยๆนะครับ นะครับตอนนี้ก็ผ้านะครับก็เริ่มหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็มีน้องๆช่างนะครับเข้ามาช่วยกันอีกนะฮะ อันนี้ก็เป็นซิน ตะเข็บอยู่นะฮะ นี่นะฮะหนึ่งคนจับด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งก็ ช่วยกันประคองผ้าไว้นะครับ เพราะตัวนี้ก็หนักเหมือนกันนะฮะผ้าตัวนี้นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนการผลิตก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ ทุกท่านจะได้เห็นว่าสวนน้ำที่เราได้เล่นกันนะครับมันมาจากไหนนะครับการผลิตเป็นยังไงนะครับ กระบวนการผลิตก็คือแบบที่ท่านเห็นนี่เลยนะครับ ก็พวกเด็กหนุ่มไฟแรงนี่เลยครับที่เห็นกันนี่แหละครับ สร้างสิ่งผลิตที่ทุกท่านได้มีความสุขสนุกสนานกันนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าทีมงานเสียงฮาและรอยยิ้มนะฮะ อันนี้ซินรอบแรกนะครับเราก็จะมีรอบที่สองนะครับเป็นการเขาเรียกว่าซินพับตะเข็บนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะใช้ ผ้าที่ตัด มาเป็นเส้นๆนะครับขนาดเท่ากับลูกกลิ้งที่เราใช้อยู่นะครับ นี่น้องๆก็จะใช้เป็นรอบที่สองเพื่อความมั่นใจนะครับถ้าไม่เป็นสองรอบเพื่อป้องกันอากาศที่มันจะรั่วซึมออกไปนะครับ อันนี้เราเรียกซินสองชั้นนะครับนี่เลย นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้เรียกตะเข็บซินสองชั้นนะครับ นี่นะฮะตะวันยกขึ้นให้ดูหน่อยแล้ว ตัวสองชั้น นี่นะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความคงทนนะครับทนต่อแรงกระแทกนะครับทนต่อแรงอากาศที่ มีความร้อนในประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ผลิตจากกลุ่มหนุ่มวัยรุ่นนะครับไฟแรงนะครับทีมช่างนะครับ ช่างทีมนี้ทีมสายฮาครับนำพาจากความสุขสนุกสนานให้กับ พี่ๆเพื่อนชาว YouTube ไปดูกันเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาเยอะๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับหรือมีปัญหาใดๆเกี่ยวกับพวกเรือยางนะครับ มันมีอาการรั่วซึมยังไงนะครับก็สอบถามนะครับปรึกษาได้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ